สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากิน มื้อนี้มาพ้อกับฝนคือเก่าค่ะ มื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้องมากิน หูหมูเสวยพี่น้อง หูหมูเสวยกินแกล้มกับส้มตำพี่น้อง นี่ฝนหั่นมาใหม่ๆเลย นี่ หั่นมาส้มตำกับตำใหม่ๆ กินแกล้มกับแตงกวากับสลัดคอสพี่น้อง แล้วก็มียอดกระถินนิดนึง แล้วก็ถั่วฝักยาวพี่น้อง ตำเองค่ะ มื้อนี้ตำเอง ฝนมากินแกล้มกับไอ้หูหมูเสวย เพิ่นว่าแซ่บ ฝนก็เลยซื้อมาลองกินเบิ่งพี่น้อง มากินกับฝนเด้อบัดนี้ ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อค่ะ หั่นตอนกำลังพอดีพี่น้อง กินกับอันส้มตำ ฝนตำเอง หอม กรุบๆ พี่น้อง ก็ส้มตำ หอม มันก็สลัดคอสพี่น้อง ฝนนั่งกินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง นั่งกินอยู่หน้าบ้าน แสงก็สิส่องแน่หน่อยนึง แซ่บ มาค่ะ มากินกับฝนเด้อบัดนี้ แซ่บๆนำกัน คันผู้ใดสิตำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้พี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บคือกัน แล้วฝนเอามาแกล้มกับส้มตำ ยอดกระถิน มื้อนี้แดดๆ คืออยากส้มตำพี่น้อง เลยตำ แซ่บ น้ำส้มตำ แซ่บ กรุบดีพี่น้อง แตงกวา มื้อนี้แดดร้อนค่ะพี่น้อง ข้างๆก็สิเป็นแดด ฝนนั่งอยู่ใต้หลังคาหน้าบ้าน แดดดี ฝนตกหลายมื้อแล้วมันก็มาแดดนี่ล่ะ โอ้ ตุ้ยคำใหญ่พี่น้อง สั่งในเพจหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นแท่งเป็นแท่งมา แซ่บ ฝนเห็นช่องตำมี่เพิ่นกินเป็นตาแซ่บ ฝนก็เลยลองสั่งมากินเบิ่งพี่น้อง แซ่บ เห็นช่องตำมี่เพิ่นกินตาแซ่บ ก็เลยสั่งมากินเบิ่งพี่น้อง แซ่บอยู่กรุบๆ เสียงรถแล่นผ่านพี่น้อง นั่งอยู่ติดถนนหน้าบ้าน บ้านฝนก็สิติดถนนในซอย ลุยกับน้ำส้มตำ กรุบ ส้มตำลุยคักๆเลยพี่น้อง กรอบ ส้มตำก็กรอบ แบบ กรอบดีครับ ฝนสดน้ำจังแบบ เนาะ ซื้อมาจากหลายๆคักเลยเนาะ เขาเอิ้นหูหมูเสวย หูอ่อนของหมูอะมั้ง มันกรุบๆดีพี่น้อง แซ่บ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องสาวอีสานพากินเด้อค่ะ ฝนสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ค่ะ ฝนก็พามากินนี่ล่ะ หูหมูเสวยพี่น้อง โอ้ แซ่บคักนัว กรุบๆ ผู้ใดอยากลองก็ลองสั่งมาเด้อพี่น้อง เพจของเพิ่น อันนี้ฝนบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อ แต่ว่าฝนสั่งมาในเพจอันอาเป่า อาเป่าหูหมูเสวยพี่น้อง แซ่บ เพิ่นแถมน้ำจิ้มมานำ แต่ว่าฝนบ่ได้เอาน้ำจิ้มมากินนำ ฝนเอามากินกับส้มตำค่ะ ผู้ใดอยากลองก็ลองสั่งเบิ่งเด้อค่ะ นี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าฝนสิพามากินแนวแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ